สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมได้ B J Good Channel วันนี้เราจะมาเล่นฟีฟ่ากันอีกแล้ว แต่ครับตอนนี้ครับเป็นตัวใหม่ของผม โอเว่นนะ ถ้าใครถ้าใครได้ร่วมกิจกรรมจะรู้นะฮะว่า มันได้ยังไง แค่ไปกดเขาลงกิจกรรมของ ทางเพจฟีฟ่าเขา นะฮะ ก็ได้รับโอเว่นแต่ไม่ใช่โอเว่นบวกหนึ่งอะบวกศูนย์โห น่าจะให้นักทีน่าจะให้บวกหนึ่งเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไร ของฟรีหายากอย่างเงี้ย ก็เอาไปเถอะ เราวันนี้เราจะมารู้ว่า โอเว่น โอเว่นตำนานนักตำนานหนามันจะดีจริงหรือไม่ ไปดูกันเลยครับ เข้าไปโอเค วิดีโอนี้ผมก็ขอยังไม่ตัดต่อแล้ว ผมเพราะผมยังตัดต่อแบบไม่ชำนาญ ต้องขอขออภัยณที่นี้ด้วย ถ้าใครอยากให้ผมทำอะไรก็บอกมาได้เลยครับ ไปเลย ซึ่งวันนี้ครับเจอกับ เรอัลมาดริด ใครจะชนะดังนั้นเราไปดูกันเลย ครับใครที่ชอบคลิปผมนะครับอย่าลืมกดติดตามฮะกดไลค์ได้ฮะหรือแชร์ก็ได้ฮะ เมื่อกี้ เดี๋ยวนะครับ เออขอแป๊บนึงนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ เริ่มกันต่อเลย เมื่อกี้ผมไปปรับไมค์มันสะท้อนฮะ โอเคได้แล้ว ไม่ได้ไม่ไม่ใจเย็นเพื่อน แบบเพื่อนกันเพื่อนกัน ออกครับจะเรียบออกแล้วออกแล้ว โอ้จุ๊บเฮ้ย อือหือ ปะโท ขึ้นเลยขึ้นเลย อย่าแหลกตอนนี้อย่าแหลกตอนนี้ เอาเอาเอา เอาเอาเอา ดูดูมันทำครับดูมันทำ ไม่ได้ครับไม่ได้ อะ แหลกจังว่า เอาเรื่องจริงแล้วไปแล้วครับตอนนี้โอเว่น หมุนตัวดึง จะแบล ครับโรนัลโดไปแล้ว ครับจอนี้เนมาร์เนมาเนมาส่งไกลไปครับ เงียบเอ๊ะ ดูครับมันทำอะไร ไม่ได้ครับไม่ได้ ไม่ได้ครับไม่ได้ โอเว่นครับ จะ สไลด์โอ้ ซื้อหรือสร้างเข้าใจไหมหนุ่ม อ่ะเอ๊ะอีกแล้วครับโดน อุ้ยยังโหดยังใช้ได้ ใช้ได้ตรง ปาโท เดี๋ยวดูเขา ไม่น่าแหลกเลย หัวร้อนหัวร้อนเลยเนี่ย โชเซียน อย่าโชเซียนกับพี่ไอ้หนุ่ม อย่า ดูยิงยังโหด ของใกล้ดีกว่า เอาเอาเอา ได้ไหมได้ไหม โอ้ เอาขอสักลูกขอสักลูก เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยโอ้ โอ้ เกือบได้เกือบได้ เวนเอ้ย เวน เวนหัวดอ ส่งให้ไข่ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ยิงไม่ได้ไม่ได้ครับยิงอย่างนี้ เห็นไหมครับเจ้านี่ไม่ได้ครับไม่ได้ ไม่ได้ไม่เหลือไม่ได้ไม่เหลืออืมสไลด์อัพแม่ง อืม อืม เพราะครั้งนี้ไม่เหลือแพ้แน่นอนครับ ไปส่งยาวๆส่งยาว ส่งไปให้เนมเนมเนมอะไรไม่ใช่เนม เจอละ อัลเลติโล อ้าวเขาหลุดอีกแล้วเขาหลุดอีกแล้ว มันแหลกอะไรตอนนี้วะ มาแล้ว โอ้มันแหลกอะครับ ทำเป็นเซียนทำเป็นเซียน ทำเซียนเหมือนเรียนมา ทำเป็นเซียนเหมือนเรียนมาจังเลย โอ้ยโอ้ย เขาต้องว่าแล้วเขาต้องทำอย่างนี้ไม่ได้ครับ ไปครับ ไปวิ่งครับตรงนี้วิ่งแล้ววิ่งแล้วอ้าว อ้าวว่าไงจำการ จานทำไมไม่ให้ดีๆโอ้จานเอ้ยเปลี่ยนตัวก่อน เดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวไม่รู้เรื่องครับ ขึ้นแล้วไม่ไหว อืม ตอนนะครับ เมื่อกี้ก็ต้องขอโทษด้วยนะฮะ คือว่ามีปัญหานิดหน่อยผมเลยต้อง ออกจากเกมมาแล้วก็เข้าใหม่มันก็เลยเป็นอย่างนี้ฮะ ก็เลยไม่รู้การ ผลแข่งฮะ ไปดูก่อนผลแข่ง แต่ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ฮะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ แล้วกด กดไลค์ได้ฮะ ขออย่างเดียวอย่ากด dislike แล้วใคร แล้วใครที่ไม่ชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์ทิ้งท้ายด้วยฮะว่า ไม่ชอบอย่างไรทำไมถึงไม่ชอบ ไม่ไม่ต้องไม่ต้องเขียนทำไมก็ได้ ขอบคุณครับ ไปแล้ว เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับเพื่อจะ